สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Faction D ความเดิมในตอนที่แล้วไมเคิลไวออลได้พ่ายแพ้ให้กับกลุ่มเมาส์ในขณะที่กลุ่มเมาส์กำลังจะตัดเส้นเอ็นของไมเคิลทูก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วก็กล่าวว่าแทบจะไม่ค่อยได้เห็นเมาส์อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันทำเอานอนไม่หลับเลยและมังงะบากิในตอนที่สามสิบสามมีชื่อตอนว่านักรบ ทูก็ได้พูดขึ้นมาว่าเมื่ออยู่ครบสามคนจะเกิดปฏิกิริยาเคมีขึ้นการประสานกันของเด็กสามคนจากไข่ฟองเดียวกันคงยอดเยี่ยมแน่นอนเมาส์ทั้งสามคนก็ทำท่าทีจริงจังทูก็ได้กล่าวต่อว่าพวกวายร้ายผ่านศึกพวกชายชาติทหารที่ได้จากการยอมรับว่าเก่งที่สุดพวกนายมาเป็นส้มหล่นอยู่ตรงหน้าน่าสนใจมากจริงๆทูก็ได้มองไปที่ดวงจันทร์แล้วก็พึมพำขึ้นมาว่าคิดถึงจังเลยสมัยเด็กที่เคยเล่นเป็นโจรสลัดมักออกเรือในคืนแบบนี้เสมอคืนดวงจันทร์สว่างเจิดจ้าเมาส์ทั้งสามคนก็ได้หันไปมองที่ดวงจันทร์ ทูก็ได้กล่าวว่าถึงเวลาออกเรือแล้วทูก็ได้ดีดนิ้วดังเปาะเมาส์ทั้งสามคนก็ได้หันกลับมามองที่นิ้วของทู ทูก็ได้กล่าวว่ามือสมัครเล่นกันจริงๆช่วงเวลาที่พวกนายมองดูดวงจันทร์เมื่อกี้ฉันก็จัดการไปคนหนึ่งเรียบร้อยแล้วการจู่โจมประสานกันที่พวกนายถนัดนั้นถ้าขาดไปคนหนึ่งแล้วก็ พลังต่อสู้จะเป็นแค่หนึ่งในสิบส่วนเท่านั้นก็ทำให้เมาส์ทั้งสามคนถึงกับเหงื่อตกทูก็กล่าวต่อว่าฉันเห็นมันน่าเบื่อก็เลยอยู่เฉยๆไม่ลงมือระวังตัวกันหน่อยสิหลังจากทูพูดจบเมาส์ทั้งสามคนก็ทำท่าทีจริงจังขึ้นมา ชายผิวเข้มก็คิดในหัวว่าเสร็จแน่เมาส์ที่ผ่านศึกมานับร้อยลุมเกบันคนเดียวแล้วด้านล่างก็จะเห็นว่าตอนนี้เมาส์ทั้งสามคนก็ได้ล้อมเกบันไปเป็นที่เรียบร้อยเกบันก็พูดขึ้นมาว่ามีความมั่นใจตัวเองมากนะพอเข้ารูปแบบนี้แล้วก็ทำหน้าตาสบายๆขึ้นมาเชียวเมาส์คนหนึ่งก็ได้พูดขึ้นมาว่าสายไปแล้วเมื่อพวกฉันจัดรูปขบวนนี้แล้วนายก็หมดโอกาส
ในฉากนี้ก็จะเห็นว่ากลุ่มเมาส์ยืนเป็นรูปสามเหลี่ยม
ทูก็ได้พูดขึ้นมาว่าเอ๊ะน่าสนุกดีนะ
เมาส์คนที่อยู่ด้านหลังก็ได้ดีดนิ้วดังเป๊าะทูก็ได้หันไปมองเมาส์คนที่อยู่ตรงหน้าก็กำลังจะชกมาที่บริเวณใบหน้าของทูแต่เมาส์คนที่อยู่ตรงหน้าก็ต้องหยุดชะงักเพราะว่าเขาโดนน้ำบางสิ่งบางอย่างและเมาส์คนที่อยู่ตรงหน้าโดนนั่นก็คือฉี่ของมิสเตอร์ทูนั่นเองเมาส์คนที่อยู่ตรงหน้าก็ตกใจและมีการยกเข่าขึ้นมารับฉี่ของทูด้วยเมาส์คนที่อยู่ตรงหน้าก็พูดขึ้นมาว่าเจ้าบ้านี่และทูก็ได้ฉี่ไปรอบๆฉี่ก็กำลังจะไปโดนเมาส์คนที่สองเมาส์คนที่สองก็ได้กระโดดถอยหลังหลบออกมาและฉี่ก็วนไปถึงเมาส์คนที่สามเมาส์คนที่สามก็ยกขาข้างหนึ่งหลบฉี่ของทูจากภาพก็จะเห็นว่าทูนั้นได้ฉี่เป็นวงกลมล้อมรอบตัวเองไว้หลังจากทูฉี่เสร็จก็รูดซิปเก็บอวัยวะเข้าไปเมาส์คนที่อยู่ตรงหน้าที่โดนฉี่ใส่ก็พูดขึ้นมาว่าแกจะบ้าหรือไงทูนั้นก็พูดขึ้นมาว่าสบายตัวจังนั่นก็ทำให้เมาส์คนที่อยู่ตรงหน้าโกรธมากจนเส้นเลือดขึ้นแล้วก็กล่าวว่าแก
แต่ทูนั้นก็ไม่ได้สนใจแล้วก็เอนตัวลงนอนในวงเยี่ยวของตัวเองและทูที่นอนอยู่ก็ได้พูดขึ้นมาว่าจะดีหรือทั้งที่สองคนยังสะอาดแจ่มแต่คนหนึ่งกลับเปื้อนสกปรกปีศาจร้ายที่ฉีกทำลายความสัมพันธ์ของสามคนที่ไม่มีอะไรมาแทนได้คนแบบนั้นล้มอยู่ตรงหน้าจัดการให้สาใจเลยสิและในตอนที่สามสิบสี่มีชื่อตอนว่าลูกผู้ชายทะเลในหน้าที่หนึ่งนั้นก็มีเท้าลงมาเหยียบบนใบหน้าของทูตูมแล้วก็มีสองเท้าตามมาแล้วก็เป็นภาพฉากใหญ่เมาส์ทั้งสามคนก็กำลังกระทืบทูอยู่ตูมตูมตูม ทูก็โดนกระทืบลงที่บริเวณใบหน้าอย่างเละเทะแล้วก็ทำให้ชายผิวเข้มถึงกับตกใจหลังจากกลุ่มเมาส์กระทืบเสร็จแล้วกลุ่มเมาส์ก็หยุดพักก็จะเห็นว่าเมาส์ทั้งสามคนก็เหนื่อยแหกๆกันเลยทีเดียว เมาส์คนหนึ่งก็ได้พูดขึ้นมาว่า เฮ้อไม่เห็นเก่งเหมือนปากเลยนี่นา นี่คือฝีมือแท้จริงของคนที่ได้ชื่อว่าเป็นรุ่นที่สองหรือในฉากนี้ก็จะเห็นว่าทูนั้นเลือดเต็มใบหน้าเลย จากนั้นทูก็ได้ลุกขึ้นมานั่งก็ทำให้เมาส์ทั้งสามคนถึงกับตกใจและเมาส์ทั้งสามคนนั้นก็รู้สึกเครียดก็จะเห็นว่าใบหน้าของทูนั้นมีเลือดออกด้วยและทูก็ได้เอามือไปไว้ที่หูแล้วก็พูดขึ้นมาว่าลมดีจังจากนั้นกังหันลมที่ทูโยนมาปักไว้กับผนังก็มีเสียงหมุนแกะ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 เมาส์ทั้งสามคนก็ได้หันไปมองที่กังหันลม ชายผิวเข้มก็ได้คิดหัวว่าเรียกลมมางั้นหรือและทูก็ได้ลุกขึ้นยืนก็ทำให้เมาส์ทั้งสามคนสะดุ้งไปอีกทีหนึ่งทูก็ได้เดินไปที่กังหันลมทูก็ได้เป่าไปที่กังหันลมก็ทำให้กังหันลมนั้นได้หมุนแรงขึ้นหลังจากกังหันลมหมุนแรงขึ้นแล้วก็มีลมกรรโชกขนาดใหญ่พัดมาทางฟูพัดผ่านผู้คุมและตัวเมาส์ไปทูก็ได้ถอดเสื้อและชูผ้าขึ้นเมาส์ทั้งสามคนก็มองทูจากนั้นทูก็ปล่อยผ้าที่ชูขึ้นแล้วก็นำมือไปปิดไว้ที่ใบหน้าและทูก็ทำท่าทีเหมือนกับว่าเช็ดใบหน้าของตัวเองแล้วก็ดึงมือออกจากใบหน้าก็จะเห็นว่าตอนนี้ใบหน้าของทูนั้นได้เปลี่ยนไปเมาส์ทั้งสามคนก็ถึงก็เหงื่อตกส่วนชายผิวเข้มนั้นก็ตกใจด้วยเหมือนกันแล้วทูก็กล่าวขึ้นมาว่าน้ำขึ้นเต็มปี่แล้วแววตาและท่าทีของทูนั้นได้เปลี่ยนไปและทูก็ได้ถอดผ้าโพกหัวออกแล้วก็กล่าวว่าได้เวลาเดินเรือแล้ว เมาส์ทั้งสามคนก็ถึงกับซีดไปเลยทีเดียว และในตอนที่สามสิบห้ามีชื่อตอนว่าลมในหน้าที่หนึ่งนั้นทูก็ได้กล่าวมาว่าเอาละมาต่อกัน เมาส์ทั้งสามคนก็เหงื่อตกเมาส์คนหนึ่งก็ได้พูดขึ้นมาว่ายอดเยี่ยม แสดงได้ยอดเยี่ยมเยี่ยมถึงขนาดนี้เชียวลองคิดดูสิปรากฏตัวเหนือความคาดหมายของเล่นกังหันลม ปล่อยฉี่แล้วก็เรียกลมเอาโคนเขียนหน้าอันไหนในพวกนี้มีที่เรียกได้ว่าเป็นฝีมือแท้จริงไหมทั้งหมดเป็นแค่การแสดง เอากลับมาซะความเป็นตัวเองที่ปกติเมาส์คนที่กล่าวมาทั้งหมดก็ได้เอามือทำเป็นเหมือนกับบันไดแล้วก็ทำให้เมาส์อีกคนหนึ่ง กระโดดขึ้นมือแล้วก็ส่งเมาส์อีกคนหนึ่งขึ้นไปเกาะอยู่ที่ผนังกำแพงส่วนเมาส์อีกสองคนก็ได้กระจายตัวและตอนนี้กลุ่มเมาส์ก็ได้ทำเป็นรูปสามเหลี่ยมอีกแล้ว เมาส์คนหนึ่งก็ได้พูดขึ้นมาว่าจะบอกไว้นะรูปแบบนี้ยุ่งยากอย่างที่เมื่อกี้เทียบไม่ได้เลย ตอนนี้ปัสสาวะนายหมดเกลี้ยงแล้วจัดการรูปแบบสี่มุมยังไงล่ะทูก็ได้มองไปที่เมาส์คนที่อยู่ข้างบนแล้วก็กล่าวว่าขึ้นไปสูงได้มากเลยนี่นะจะไม่เป็นไรแน่หรือลงมาคนเดียวได้หรือในขณะที่ทูกล่าวอยู่เมาส์อีกสองคนที่ทูหันหลังให้ก็ได้บุกเข้ามาหาทูอีกคนนึงก็ง้างหมัดว่าจะต่อยทูส่วนอีกคนนึงก็ได้กระโดดถีบผู้คุมและเมาส์ที่อยู่ข้างบนก็ถึงก็เหงื่อตก เหตุผลที่เหงื่อตกนั่นก็เพราะว่าทูสามารถหลบเมาส์คนที่กระโดดถีบได้และทูก็ได้ต่อยเมาส์เข้าไปคนหนึ่งเมาส์คนที่โดนต่อยนั้นก็ฟันหลุดออกจากปากแล้วก็เลือดออกจากบริเวณเบ้าตาเมาส์คนที่โดนต่อยนั้นก็ได้กระเด็นลอยขึ้นไป แล้วก็ไปตีลังกาวนหนึ่งรอบ หน้าของเมาส์คนที่โดนต่อยนั้นก็ได้ลอยผ่านใบหน้าของเมาส์คนที่เกาะอยู่ข้างบน และเมาส์คนที่อยู่ข้างบนนั้นก็ได้โดนเลือดของเมาส์คนที่โดนต่อยกระเซ็นใส่ใบหน้า และเมาส์คนที่โดนต่อยก็กระเด็นลอยตกลงมากับพื้นไกลมาก ในฉากนี้ก็จะเห็นว่ามีเมาส์สามคน อีกคนนึงก็ได้อยู่ข้างหลังของทู ส่วนอีกคนนึงที่โดนต่อยก็กระเด็นมาไกลมาก แล้วก็อีกคนนึงก็เกาะอยู่ที่ผนังกำแพงเหมือนเดิม เมาส์ที่นั่งอยู่ก็ได้พูดขึ้นมาว่าปีศาจ แล้วก็คิดในหัวว่าอีกฝ่ายไม่ใช่คนแล้ว เมาส์คนที่นั่งอยู่นั้นก็คือลิฟก็ได้ฉี่แตกออกมา แล้วก็ได้วิ่งหนีไป ก็มีคำบรรยายว่าความคิดนั้นสั่งให้ลิฟที่เป็นผู้นำวิ่งหนี จนฉี่ของตัวเองกับของคนอื่นปนกันเรี่ยราดไปหมด ในฉากถัดมาก็มีคำบรรยายว่าเมื่อไม่สามารถหวังพึ่งการจู่โจมสามประสานของพี่น้องได้ เมาส์คนที่เกาะไว้ที่ผนังก็ได้สไลด์ตัวลงมาจากผนัง ทูก็ได้หันไปกล่าวกับเมาส์คนนั้นว่าเจ้านี่ลงมาเองคนเดียวได้นี่นา แล้วก็มีคำบรรยายในฉากนี้ว่าก็ไม่จำเป็นต้องตัดสินชี้ขาดแล้ว เมาส์คนที่ลงมาก็ถึงกับนั่งฟุบไปเลย และในตอนที่สามสิบหกมีชื่อตอนว่าโอลิวากับเกบัน ในหน้าที่หนึ่งนั้นเกบันก็นำผ้าโพกหัวมาเช็ดใบหน้า และใบหน้าของเกบันก็กลับมาเป็นปกติ และเกบันก็นำผ้ากลับไปโพกหัวเหมือนเดิม แล้วก็มองไปที่ดวงจันทร์ทีหนึ่ง ชายผิวเข้มก็ได้คิดในหัวว่าเก่งเหลือเกิน จัดการกับเมาส์ที่ปราบไมเคิลนั่นได้ ในแค่ทีเดียว ทูนั้นก็ได้เดินไปหาเมาส์ที่โดนต่อยแล้วก็กล่าวว่าโฮ่รองพัสดีซามูเอล มานี่หน่อย รองพัสดีก็ได้เดินมาข้างหน้าทู และทูก็กล่าวต่อว่าดูเหมือนว่าตรงนี้มีปัญหาบางอย่าง และทูก็ได้ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆรองพัสดีแล้วก็กล่าวว่าช่วยจัดการต่อทีนะ และทูก็ได้หันหลังกลับแล้วก็กล่าวว่าฉันจะไปนอน แล้วก็มีคนกล่าวขึ้นมาว่าเออ คนที่กล่าวนั่นก็คือไมเคิล ลืมฉันแน่นอน ส่วนทูก็หันมากล่าวกับไมเคิลว่าโอ้ไมเคิลคุงนี่นา ไมเคิลก็กล่าวว่ามันหนักแบบนั้นฉันไม่เคยเห็นเลย ทูก็ทำหน้าจริงจังแล้วก็ตอบว่าโอ้เป็นเกียรติเหลือเกินนักมวยที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ พูดออกมาแบบนั้น ไมเคิลก็กล่าวว่าถ้านายไม่มาแล้วก็ชีวิตนักมวยของฉันก็คงจบแน่ๆ ทูก็ได้จับมาที่บ่าของไมเคิลแล้วก็กล่าวว่าพูดอะไรนะพวกเราเป็นเพื่อนร่วมห้องกันนี่นา ไมเคิลก็ได้กล่าวว่าลืมฉันจริงๆนี่นา แล้วก็ตัดฉากเข้ามาข้างใน ไมเคิลก็กล่าวว่ารุ่นสองฉันต้องขอบคุณพระเจ้าจริงๆที่ได้อยู่ห้องเดียวกับนาย แน่นอนกับนายแล้วยิ่งต้องขอบคุณกว่า ทูก็กล่าวว่าคืนนี้น่าเบื่อจนนอนไม่หลับ ฉันได้เล่นสนุกสนุกคลายอารมณ์ชั้นยอดเป็นเซอร์ไพรส์โบนัส ฉันต่างหากที่ต้องขอบใจพี่น้องฉัน ราตรีสวัสดิ์พี่น้อง ทูก็ได้หาวแล้วก็มองไปที่บากิ บากิก็ได้พูดขึ้นมาว่ามิสเตอร์เกบัน ไมเคิลก็ได้พูดขึ้นมาว่าบากิ บากิก็ได้กล่าวต่อว่าคุณจะชนะหรือแพ้โอลิวายังไงก็ช่าง หลังจากการแข่งขันวันมะรืนนี้แล้ว กรุณาเป็นบากินั้นยังพูดไม่ทันจบ ทูก็ได้พูดแทรกขึ้นมาว่าคนรักของผมคงไม่ใช่จะพูดอย่างนั้นนะ บากิก็ได้ตกใจพูดว่าฮะ ทูก็กล่าวว่าแต่ว่าถ้าอยากสู้กับฉันแล้วก็ไม่ว่าเมื่อไหร่ได้ทุกเมื่อถึงแม้จะเป็นที่นี่เดี๋ยวนี้ และในหน้าถัดมาก็จะเห็นว่าตรงประตูนั้นก็มีสายตามองมา คนที่มองมาก็พูดขึ้นมาว่าที่นี่หรือ คนที่มองมานั้นก็กล่าวว่าเกบันอยู่ไหม จากนั้นคนที่มองมาก็ทำตาโตแล้วก็กล่าวว่าโอ้ เจอแล้ว และประตูก็ได้ค่อยๆถูกบิดพังลงเรื่อยๆ แล้วก็มีคนตะโกนว่าไม่นะมิสเตอร์ยา ชายที่อยู่ในห้องขังเดียวกันก็ได้ลุกขึ้นมา ชายคนนั้นก็ได้ตะโกนต่อว่ามีลูกกุญแจนะมิสเตอร์ยา ซึ่งคนที่พังประตูเข้ามานั่นก็คือบิสเกตโอลิวา บิสเกตโอลิวาก็บิดประตูจนประตูพังเลย โอลิวาก็กล่าวว่า Good evening มิสเตอร์เกบัน
ผู้คุมก็ได้กล่าวว่าโธ่ทำประตูเป็นแบบนี้แล้ว
บากิก็ได้ตกใจแล้วก็พูดมาว่าโอลิวา ลุงคนแก่ก็ได้พูดขึ้นมาว่า Unchain ผู้คุมก็ได้พูดขึ้นมาว่าห้องขังไม่มีประตูแล้ว โอลิวาก็ได้พูดมาว่าขึงผ้าม่านแทนซะสิ ผู้คุมก็ได้บอกว่า no โอลิวาก็ได้พูดขึ้นมาว่าเกบันใช่ไหม